มาเป็นครุฑ นะคะ เมื่อกี้ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดไปแล้วครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อยี่สิบบาท อันนี้จะเป็นครุฑตรง ครุฑตรงที่เหรียญคือระบุปีสองห้าสองห้าแต่จำนวนผลิตจริงเขาจะดูที่นกวายุภักษ์ตรงนี้ค่ะ ใต้คำว่าบาท จะมีปั๊มปั๊มลงไปที่ปีกนกเลยนะคะ ปั๊มกดทับลงไปเป็นตัวปั๊มค่ะ จะมีสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าปีกแรกนะคะ ด้านนี้ด้านแรกเลยจะเป็นเลขสองด้านหลังนี่จะเป็นสี่เอ่อห้าค่ะห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ ลองว่างๆลองส่องดูพศสองห้า สองห้าสองแปดกับสองห้าสองเก้าเยอะนะคะจำนวนผลิตเยอะ ก็ไม่ได้สนใจนิยมเล่นหากันคนที่เขาเล่นหาจริงๆเขาก็จะเล่นปี ปีสองหก ค่ะสองห้าสองหกสองเจ็ด เหรียญที่มีราคาแพงที่สุดก็คือสองหกดูตรงนี้นะคะสองหกสองหกสองเจ็ดนะคะสองห้าก็มีแต่ยังน้อยกว่าเพราะด้วยด้วยความที่สองหกอ่ะจำนวนผลิตเพียงหนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นค่ะ ขออภัยค่ะหนึ่งแสนเหรียญค่ะ โค้ดสองหกนะคะผลิตเพียงหนึ่งแสนเหรียญสองเจ็ดสองห้าสองเจ็ดมีห้าพันเอ้ย ห้า ห้าห้าแสนเจ็ดแสนค่ะห้าแสนเจ็ดแสนส่วนโค้ดสองหกหนึ่งแสนเหรียญเท่านั้นค่ะหายากมากน่าเก็บสะสมนะคะลองว่างก็ลองส่องดูค่ะตรงนี้นะคะส่องตรงนี้ค่ะตรงตรงใต้คำว่าบาทเนี่ยนะคะ เหรียญสองบาทเหรียญหนึ่งบาทค่ะเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึก เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกเขาก็จะมี มีสิบห้าวาระนะคะนี่วาระที่รับ ราคายี่สิบบาทก็จะมี เอ่อสองพันห้าร้อยไม่ใช่วาระเนาะเป็นที่เป็นหมุนเวียนสองพันห้าร้อยรับซื้อยี่สิบบาท เสด็จนิวัฒน์พระนครรับยี่สิบบาทเสด็จนิวัฒน์พระนครเป็นเหรียญแรกของเหรียญที่ระลึกเหรียญแรกของในหลวงรัชกาลที่เก้าคู่พระราชินีด้วยนะคะ เสด็จนิวัฒน์พระนครออกมาปีสองห้าศูนย์สี่ค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทต่อมาก็มีโปรยข้าวนะคะองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติค่ะ แล้วมี ดับเบิลยู เอช โอ อนามัยโลกนะคะรับซื้อยี่สิบบาท มีอะไรอีกอ่ะ อ่ามีแค่นี้แหละ สองพันห้าร้อย เสด็จนิวัฒน์พระนคร ดับเบิลยู เอช โอ โปรยข้าวค่ะรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทส่วนเหรียญสามรอบสามรอบพระชนพรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้ารับซื้อเหรียญละสิบบาทนะคะสามรอบรับซื้อสิบบาทเหรียญนี้รับซื้อยี่สิบส่วนนอกเหนือจากเหรียญนี้นะคะทั่วไปเลยก็คือเหรียญละสิบบาทเออเหรียญละสี่บาทขออภัยต่อจากเหรียญเหรียญสามรอบสิบบาทแต่ถ้าเป็นวาระรวมๆทั่วๆไป เหรียญละ สี่บาทค่ะ